ถึงแล้วค่ะทุกคน พอแล้วเด้อ
เธอไม่เคยโทรหาพี่บอยนะ
บอกแล้วฉันบอกพี่บอยแล้ว กดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า อยากกินปลาแดกปลาร้าส้มตำนัวๆแซ่บ
แสบปากมาก
ๆซันกินไม่ได้ซันก็กินอย่างอื่น เป็นร้อนในอีกแล้วจ้า ว้าวสวัสดีค่ะ
ตัวแทนหมู่บ้านเรา
โอ้ยตัวแทนบ้าน บอสเอ
เพราะมันมีของบอสเอด้วยนะ
อ๋อถ้างั้นรอแกก่อนไหมล่ะ
รอกันนะ เป็นไงเนี่ย
รอแกก่อน สบายดีค่ะไลฟ์สดในเพจตัวเอง
อ๋อดีดีดีนะแบบ
มีคนมารอรับนะคะทุกคน
ถือว่าเป็นตัวแทน
ไม่ เป็นตัวแทนได้ไหม และได้เราตรงนี้แหละค่ะ มีของบอสเอกับมาดามไก่ใช่ไหมคะ หรือของใครบ้าง ดอมเอพีอ๋อบอสบอยบอสเอ อ๋อเลิศ
เขาว่าไม่มีของบอสเอกับของเหมือนกัน
โอ้
นี่ไง
ขอบคุณค่ะ
อันนี้จากพี่เล็กกี้ ของพี่เล็กกี้
ว้าว
ใคร
โอ้ยแม่ยดา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ไก่เดี๋ยวออกมา ถ้างั้นต้องรอแกก่อนนะซันถือไว้เดี๋ยวแพรโทรหาแก
อันนี้ของพี่เล็กกี้คนละช่อ
ให้แกเดินออกมาก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่
หรือเราไปตรงนั้นนะจะชี้ตรงนั้นไหมล่ะรอแก
เด็กแมนยูนะ
สวัสดีพี่ทันยังลูกสวัสดีครับ
เด็กแมนยูเหรอ
ตัวแทนหมู่บ้าน พญโทษนี่เราออกมาสร้างกลุ่มเพราะว่าเราเป็นต่างชาติไง
อ๋อ
จะเป็นต่างชาติกันเลยต้องกรอกอะไรต่างๆใช่ เรากับชิวเนาะเรากับพวกกรอกอีหยังแล้วเรากับมาเรื่อยอยู่
ไม่เจอนานมากเลยนะ
ไปเรื่อยงานแต่งกี่วันเองเนี่ย ดำขึ้นปะเนี่ย
ตากแดด
โอ้ยว่าต้องพูดถึงนั่งพยานแดดแม่
เอากับขาวไปนี่พยายาม
เอ้าอันคือแบบว่าหมู่เฮานี่ก็ต้องแล่นลบแม่นบ่ขนาดว่าแล่นลบเลยเด้
ตอน
ตะวันผู้นี้แบบหันหน้าใส่แดดจังซี่
ทำไมของเขายุ่งไม่ได้
ไปเยตนฮัดว่ายน้ำให้อัน กำลังได้ มันบัดนี้มันบ่อยากขึ้นง่ายบัดนี้
ก็ภาษาอยู่บ้านเนี่ยเด้
แมนยูเหรอ
ภาษาอยู่บ้านจะเบิ่งสิเพิ่นสิเล่นบ่เซา
อันนี้ของมาดามใหญ่กับของพี่โทนี่อันนี้ของพี่เล็กกี้
มีแขนยาวอ่ะ
มีแขนยาวด้วยเมื่อกี้เห็นพี่ซันใส่
เดี๋ยวค่อยมอบพร้อมกันเพราะเนี่ยมันมี
แมนยูแบบแขนยาว
ของพี่ล็อกกี้อ่ะคนละช่อซันแพลวอ่ะอันนี้ของพี่เล็กกี้ป่ะเนี่ยของพี่เล็กกี้
เตะบอลเป็นไหมครับ
อ่ะงง
เป็นไหมครับ
แต่ไม่มี
อันนี้จากด้อม SP
อันไหนบ้างครับอันนี้เป็นตัวแทน หมู่บ้านมานะครับอันนี้คือด้อมอันนี้เลยนะ
ของพี่เล็กกี้
อันนี้ของพี่กี้
พี่
ซันแพลวคนละ
ซัน
พี่เล็กกี้
ซัน
ของพี่กี้อันนี้ ของด้อม SP มีของซันแพลว แล้วก็คุณโทนี่มาดามไก่หนึ่งช่อ พร้อมด้วยกับบอสบอย
พญาโทนี่แล้วก็สิว่าโอ้ my god
แล้วก็บอสเอ
ฉันบ่เคยเห็นอย่างแบบนี้เลยแล้วสิว่า
นะครับ
มาขึ้นเครื่องบินอ่ะ
แมน
มีให้ด้วยขอบคุณ มากๆเลยนะครับโอ้มาต้อนรับอย่างดีเลย
พี่บอยแกไปจอดรถตรงไหน
เดี๋ยวบอกหาที่จอดก่อน ไม่รู้จะไปตรงไหน
แกรถเลยมาครับ
เก่ง รถเก่งอ่ะ
แอคคอร์ดเหรอ
เก่ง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 
ร้อนในเป็นทุกที่
บอยบอสเองได้แบบ ก็รอกันว่าเพราะว่า
ไม่เขาเดี๋ยวเขาเดินออกมาก่อนนะ
ชอบคุณที่เขาเป็นต่างชาติแล้วต้องผ่านตมไงมันไม่ผ่านอัตโนมัติไม่ได้ไง
ยินดีต้อนรับกลับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ บางท่านบอกว่าไม่สะดวกจริงๆฝาก <coughs> เป็นตัวแทนมา ขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณครับ
อะไรอ่ะ
ขอบคุณ
กินน้ำกันไหมกินน้ำกันป่ะดื่มน้ำกันป่ะ
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไร
ไม่หิว พี่ดื่มน้ำองุ่นอีกไหม
หนึ่งสอง
เขาว่าแม่
ทำมันได้ทั้งสามคนเลย
เขามา
มา
ไอ้ชุดแดงเข้าไปทำไม
อะไร
ให้คนถ่ายสามคนก่อน
ค่ะแม่
โอเค ไปหนูจะเข้าไปถ่ายคู่ก็ได้
มา
หนึ่งสองสามเบอร์
ตมคนเยอะเหรอ
ก็หลายดิ
ไม่เยอะพี่
พี่ว่าน่าจะไม่เยอะเท่าสุวรรณภูมิ
โอ้สบายกว่าเยอะ
แต่ต่างชาติเยอะหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ไหม
ต่างชาติน่าจะหลายเพราะว่าในเครื่องบ่ได้มีไทยหลายไง
พี่กับนางรถไฟฟ้ามาแล้ว สถานี
เหรอ
เอาละถึงมาสองสถานีเองจากบ้านเท่าอ่ะ
นั่งมาจากไหน
มันก็บ่ไกลเด้
สายสีแดงตรง
โอ้แป๊บเดียวแหละ
สองสถานี
เอามันอยู่หม่องใด
อ้าวที่หม่องแถวบ้านพี่เนี่ย ที่หม่องนั่ง
อ๋อ
นั่งวินมา นั่งวินจากบ้านมาลงสถานีรถไฟ
เออ
เพราะว่าพี่บ้าเอารถมา
มาสมไปขับรถไฟ
อันนี้ก็อยู่ตรงขามนี่
เออ
อยู่ตรงขาม
อันนี้อยู่ที่ไหนอะ
ตรงข้ามสนามบินดอนเมือง
กี่บาทเนี่ย
รถไฟไป
แฟนคลับดึกดำบรรพ์
เออเออเออ เออเออ ดึกดำบรรพ์ รุ่นเด้อ
ขอบคุณทุกคนครับ แบตซันหมดเก้งเลย
อ๋อแล้วไม่เอา
ไอ้ชาร์จในรถพี่ ทีเดียว
ไม่พกกันเล็กๆไว้
หมดสองเครื่องแล้ว
ว่าเป็นอย่างนี้ที่หนึ่งวัน อยู่โดนเลยที่หนึ่งวันไหน
สวยนะ
เมืองนั้น
นี้สวยมาก
สวยมาก น้ำมันใสไง
คือเรื่อง
แต่มันกระบนเลิกแหมมัน
พ่อจิตไป
ยางลงไปเดี๋ยวเลยยางลงไป
โอ้ยแต่ว่าเนี่ยที่ว่าไปยังก่อนไปอันตกอันปลานะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ที่อัน
ข่อยยังเจ็บมือบ่เศร้าอยู่
ผมปวดหัวมาก มันเรือไม่ไหวอะ
ฉลามไม่
ครั้งเดียว
ฉลาม ปลาท้องแพ้วตกได้หนังใหญ่ก็ของเราอีกแต่บ่รู้ว่าปลายังมันหลุดมันกัดเส้นเอ็นขาด
ไปอัน ก็สร้างแบบที่นี่อัน
ขอบคุณครับ
พี่พวก เคส
ไม่แล้วคือมันเสียตรงที่มันโยก
มัน
เมา
เมาเลยข่อยนอนจนข่อยวิ่นจนว่า
ก็ถึงบอกว่าครั้งเดียวแล้วก็ครั้งแล้วก็พอ
ท่านบอกว่าไปตกปลาครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้าย
แต่ว่า
ไม่ใช่เอตกได้ปลาฉลามขอเลยซวงขึ้น ตื่นเต้นก็ปลาฉลามเนาะ ก็เลยซืนหมอกกอกกันนี่
โอ้แต่ว่าเมาเรือมันเมื่อย
เมาแล้วมันสิห่า ย่างออกไปเอาล่มมาทำ ตอนที่เดินออกไปเนี่ยเกือบจะอ้วกแล้วนั่น เกือบแล้ว เลยลุกออกไป
ตอนไหน
ตอนที่จะก่อนที่จะลงไลฟ์อ่ะ มันจะอ้วก
ก็ในไลฟ์ก็บอกอยู่ว่าให้ลงเพราะว่าขนาดพวกพี่ดูในไลฟ์พวกพี่ก็จะอ้วกตามอย่างเงี้ยบอกเมา
สี่
4 ชั่วโมงครึ่ง
4 ชั่วโมง
เอ้า เพราะว่าตรงที่ประมาณ เราแบบไหนหัวจบครับ
โทรบอกแกยัง
เดี๋ยวแกก็จะ
ไม่โทรหาก็แกเอาไปเดี๋ยวแกจะรู้อ่ะ เดี๋ยว เขา
เดี๋ยวก่อนฮะ
นี่ไงพี่ไก่
FC รออยู่ข้างหน้าบอกว่ารอแกก่อนบอกแก ไลฟ์จ้า 2,400ไม่เป็นไร ก็น่าหรอมากเลย
ไปยังไกลเด้อสถานีรถไฟอ่ะ
เสร็จกันเสร็จหลังกล่องกัน บ่เออเลย
อยู่กับหมีกินแล้ว3 ปีละเมียน บออยู่ หมู่บ้านอีกหมู่บ้านนึงเป็นหมู่บ้าน มันคิดแล้วมันมาอยู่3 ปีละ
ถือให้แม่หน่อยค่ะ โอ้ยคิดฮอดพะนะ
ขึ้นหอดปลาแดกแล้วตอนนี้ ขอไปแวะกินตำบักหุ่งก่อน มีแกงปั่น
เพจไหนเนี่ยจะไปแชร์เพจไหน อ๋อ แป๊บเดียวเนาะ
พี่ดาจะล่วงไว้
ผึ่งมันผึ่งเด้ง
เย้ เขาจะมีคอมเมนต์สองคนหนึ่งเขาก็ลงล่ะ
ไม่ก็จะถือกล้องให้น้องไง
ก็มีแต่ของเจ้าสองอันนี้
ก็ถือกล้องให้น้องพี่แชร์หน้าเฟซแล้วน่ะ
ตอนนี้
ขอให้มีแต่เรื่องดีๆขอบคุณค่ะ ตอนนี้กำลังรอบอสไก่อยู่นะคะบอสไก่ กับบอสเอ สาวโสดอีกแล้วบอ สวัสดีค่ะ เขาคือผู้ใดนั่นนะ เมื่อกี้
ไม่ค่อยได้มาดอนเมืองแล้วหลงดอนเมืองนะงงมาก
จริง ส่วนมากไปสุวรรณภูมิ ลำลูกกาหน้าบ้านแถวพาวเนี่ยหลังอำเภอ
อันนี้เขามานอก
ใช่ วันไหน เป็นอยู่ไหนไหน
มาแล้วมาแล
คนสวยมาแล้ว
้ว
ไปบ่ได้ดอกจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ออกก่อนก็ออกบ่ได้เพราะว่า
ด
รับช่อกู่อน
แต่ละซอกเกาะจากเป็นตัวแทนจากแม่บ้านเอพี
เมโทนี่ไปใส่
พ่อใหญ่เด พ่อใหญ่อยู่ใสสวัสดีครับพี่ วัดสวัสดีครับ
อันนี้เข้าไป
ของแพลวซานจากรอบ SP ครับ ไอ้เป็นตัวแทนมาให้ของแม่บ้าน SP สั่ง
ตัวแทนแล้วก็ตัวแทนแล้วก็ตัวหลัก
โอ้ย
ตัวแดงแล้วก็ตัวจี๊ด
หวัดดีหรือยังลูกลูกหวัดดีหรือยังครับ ไปถ่ายรูปกับเพื่อน
เดี๋ยวครับ
อ่านถ่ายรูปก่อนนะคะ ยังบ่ ได้ครับ มันมืดนะนี่ไงนี่ไง ทำไมมีแต่คนค้ำๆไปตากแดดกันหมดเดี๋ยวนี้ เหมือนมากอะเหมือน เป็นยังไงมาดามไก่สวยไหมลูก สวยไหมครับ สวย มาแป๊บเดียวถึงประมาณไหมประมาณ ไหน อ๋อมาแล้วป้าป่ามาแล้วไปเอาไปให้เอา ไปเซฮายเซฮาย ป้าป้า หวัดดีป้าป้าด้วยนะ Speak English เพิ่นสิตกใจบ่ เอาไปแม่ไปเข้าแม่
โอ้วันสุดท้าย
ไม่เธอไปเข้าไปถ่ายรูปไปเพิ่นถ่ายก่อนก็ได้ ไป กีตาร์ขยับมาลูก เป็นไงมั่งสนุกไหมคะ <laughs> ตัวแรกตัวดำ ม้วนหลาย
หนึ่ง สอง หนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องเอามุมนี้แป๊บนึงนะคะ
เอามุมตั้ง
1 2 3
ถ่ายคลิปไหม
บ่เปิดท่านบ่ได้กด
ปากไหม
คือเซอร์ไพรส์มากเลย
ฝรั่งงง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
แม่ โดนฝรั่งเขาทำอย่างเงี้ย
ไป
ก่อนแล้วก็ ตบเลย
บอสทักทายไลฟ์สดหน่อยของบอสแพลวทักทายไลฟ์สดของบอสแพลวหน่อย
นี่ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ FC ที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ
ไลฟ์สดอยู่นี่ไง
ไม่โทรศัพท์ซันกับแพรว
ลูกย่ายด่าขึ้นตาหักเดี๋ยว
ที่คอยฝากเจ้าไว้นะ
ถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะคะพาน้องกลับมาเรียบร้อยอาจจะกลัวดำนิดนึงนะคะ
เอาครับ
แต่ของเราก็น่าจะเป็นเดือน
ผิวค้ำมีเสน่ห์เลยนะมีเสน่ห์ขึ้นมาเลย โอ้โห เห็นน้องซันถ่ายกางเกงลงอยู่ว่าสองสีเลยเหรอ ไม่ไปเลยครับ
ตาเป็น
นี่หลังไม่เลยนะ
ฮะ
เขาเอาบอกมันอยู่แล้ว
พี่บอยเหรอพี่บอยเอารถไปจอดข้างหน้าเดี๋ยว อ๋อประตูหอข้างหน้านู่น ไม่กลับคนละที่ค่ะ
ประตูหกอยู่ตรงนู้น
มาต้อนรับแล้วก็กลับกัน ไปลูก
ใครแน่ตะปูว่าไก่นี่แหละเนาะ
ค่ะ
กลับมาถึงไทยเรียบร้อยนะ
มี power bank ไหมนั่น power bank มีไหมแบตจะดับ โอเค อ่ะลงไลฟ์กันก็ได้แบตจะหมด ค่ะ มาดาม ป้าป๋า
เขาจูบกันเองเราไม่ได้จัดฉากอะไรเลย
แค่นี้นะคะทุกคนน้องแบตน้องจะหมด